สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราค่ะ แจ้งข่าวสถานการณ์ราคายางพารานะคะ ก็คือวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้จะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างค่ะ เริ่มที่น้ำยางสดหน้าหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ ปรับตัวลดลงนะคะ เก้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเอ็ดบาทสี่สิบสอง สตางค์ ปรับตัวลดลงอีก หนึ่งบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบแปดบาทสี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน เจ็ดสิบสองบาทหกสิบ หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับตัวลดลงมาอีก หนึ่งบาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นลดลงมาเหลืออยู่ที่ หกสิบเก้าบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบ บาทนะคะ ปรับตัวลดลงมา มา สามสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ บาท ลดลงมาอีก สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสาม บาท ปรับตัวลดลง สิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบ บาทค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า บาท ปรับตัวลดลง ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สามสิบหก บาทค่ะ แล้วก็ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองบาทสามสิบ สตางค์ ปรับตัวลดลง ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเก้าบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ปรับตัวลดลงทุกชนิดเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านเช่นเคยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ